สวัสดีกันด้วยครับผมวันนี้ผมก็อยู่ในรายการนิวิดีโอครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนผมนะครับผมชื่อซาฟิกครับผม
สวัสดีครับคุณฮัลโหล
ก็เพื่อนผมก็มีช่องครับผมแต่ว่ายังไม่สร้างช่องนะ
ใช่
แล้วงงไหมว่ามีช่องแต่ยังไม่สร้างช่องโอเคครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาเล่น
ยังไม่เปิดตัวเลย เออ
เอ่อสกายวอลครับผมในเซิร์ฟเวอร์
ใช่สกายวอล
เอฟ MC-Seksin นะครับผม .com ก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันนะ
แต่
นะ
ใช่ใช่ครับ
เออ
เซิร์ฟเซิร์ฟมันดัง
เซิร์ฟมันดังเหรอนะ
เซิร์ฟมันดังอยู่แล้วใช่ใครๆก็รู้จักแหละ
เซิร์ฟมันดัง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหาห้องเลยไปหาห้อง
ใช่ใช่ นี่เดี๋ยวรอคุณเข้าก่อนนะฮะ
เฮ้ยอ่า
รอคนเข้าก่อนรอคนเข้าก่อน
<laughs> โอ้ รอมันเข้านานเหมือนกันนะ
ใช่
เออโอเคโอเค
เอ่อ
ศูนย์ไปแล้ว
ลง อ๋อหกตัวข้างล่าง
เอ้าตายเหรอ
ไม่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 ตายไม่ตาย
นึกว่าตายตกใจหมดเลยใจ
กูตกมาอยู่ชั้นล่าง
โอเคตอนนี้เพื่อนผมก็เกือบตายแล้วเมื่อกี้
แต่กูตายที่จบเลย ต้องมีดาบไหมมีดาบไหม
มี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 แล้วมีแล้วมีดาบติดไฟเปล่าวะ
มีแล้วใช่ไหมโอเค ติดไฟเหรอ
ไม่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 ใช่ดีไม่ใช่
เออกูก็มีดาบเพชรติดไฟ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยเอ้ยมึงมีดาบเพชรยังนะ
มีแล้วมีแล้ว
ขอไม้หน่อยดิขอไม้หน่อย
ขอไม้กันได้ได้ได้เอาไป
เฮ้ยเออนี่ดาบเพชรใครนี่
ไอ้ใคร ไอ้ซอมบี้มึงเอาไปฮะ
ฮะ
ไอ้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้
ระวังคนนะเว้ยข้างบนอ่ะ อุ้ยโกลเด้น
เฮ้ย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 เอามาจากไหนวะ
เอ้ากูตาย
เฮ้ย
<laughs> อะไรวะ
คนมาคนมาเมื่อกี้
เอ้า กูกำลังเก็บของกันอยู่เลยเอ้า
เอ็ดเครวดเร็วทันใจปุ๊บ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 
ขอไปกับความกากของเราด้วยนะ <laughs> เออ
ครับเราเราเราก็กล่าวแบบนี้ปกติครับเอาอะไร
ก็
เฮ้ยดิว หรือว่าพรุ่งนี้เล่น
ว่าว่า
Lucky Block ดีไหมวะ
ลัคกี้บ็อกอ่ะ
เซิร์ฟเวอร์ Lucky Block อะ
ได้หมดได้หมด
ไม่ค่ะอะไร Roblox อะ
เดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยนะผม
อืมติดตามเยอะๆครับกำลังใจเยอะๆยิ่งดี
<laughs> กำลังใจเยอะยิ่งดี สามคลิปเองนะมันก็ไม่ค่อยมีคนติดตามหรอก
เออกำลังใจเยอะยิ่งดี ลงโอเคไปเอารถของกูอยู่ไหนวะเอาข้างล่างข้างล่าง
ปุ๊บ โอเคโอเค
ไปยังมันมายังมันมายัง
ยัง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 น่าน่าจะยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ทำอะไรได้วะ อันนี้ของของครบหนึ่งของครบหนึ่งก็เท่ากันนั่น
อุ้ยรีบรีบต่อไปกลางก่อนไหม
อ่ะ
รีบต่อไปกลางก่อนไหม
เออรีบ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 เร็ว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 
ไม่มีเกาะเลยไม่ค่อยมีเกาะเลย
เร็ว
กูกูไปก่อนแล้ว นะ
เออมันมาแล้วมันมาแล้วดิวดิวดิวมันมาแล้ว
เฮ้ย เอา เอาเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาเชียแล้ว มานะดิว
ใจร้อนไปหน่อย
ทำแบบนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โทษเพื่อนขอโทษเพื่อน เดี๋ยวผมไปไปดูเพื่อนผมก่อนนะ
โกลเด้นเอ็กซ์พีเดีย
ตอนนี้เพื่อนเฮ้ยมันมันมาแล้วมันมาที่ฐานแล้วมันมาที่ฐานมันอ่ะมันอยู่หน้าฐานแล้วสองตัวเลย
เอาไปเอาไป
เฮ้ยมึงมึงมึงอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช้สโนว์บาร์รอเอ้า
ไอ้ไอ้ เอาเหี้ยกูตก
<laughs>
เยอะ เยอะ เออแล้วแป๊บนึงเป็นแอมนี้จบเลย
เอางี้นะ เรา เราว่าต้องต้องหาบล็อกก่อนเว้ยหาบล็อกเกาะแล้วก็ดาบแล้วก็ อืม
เอ้าเอาเมื่อกี้ล่วง
หาบล็อกเกาะแล้วก็ดาบ
รู้ว่าแบบนี้อะ
<coughs>
เราเราเราต้องรีบต่อไปก่อนมันเลยเราต้องรีบเก็บของเราก็รีบต่อเลย
ใช่ใช่อะไรนะเอางี้นะมึงมึงต้องมี
ใช่
skill พี วี พี ด้วยเว้ยกูมีพอมี skill พี วี พี เว้ย คือง่ายๆคือแบบ
ก็มีแต่ในโลก อืม
ง่ายๆแบบว่าใช้วิ่งแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ได้เว้ยซ้ายขวาตีซ้ายขวาซ้ายขวาเดินซ้ายเดินขวามันจะมันจะลอยเว้ยมันจะตีลอยเว้ย
จริงอ่ะ
เออ กูขอดาบหน่อยได้ไหมไม่มีดาบเลยว่ะ
โอ้ เอ้ยตกใจหมดได้มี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 
ขอดาบหน่อย มึงมึงมีดาบยังอ่ะ
มีมีแล้วมีแล้ว
โอเคโอเค
เอ้ยทำไมกูขึ้นไม่ได้วะเอ้าทำไมกูขึ้นไม่ได้วะ
ระวังนะระวังระวังคนนะ อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวเกมเกม
เอา
เออเอา
เอา
เออรู้ว่ามันต้องไปแบบนี้วะจุ๊บเอาไม่ได้วะ
เอา ทำไมไปไม่ได้
เอาชิบหายแล้วเกมเอาเกมเกม
เกมชิบเป่งแล้ว เรารอดักมันในนี้ได้ไหม
เอาเอาเอพีไปก่อนนะเอพีไปก่อน
รอดักมันเลยในนี้ไหม
เราเราดักมันให้มันมา
มามา
<laughs> เหมือนเหมือนเหมือนเล่นเกมผี
ดักคนละฝั่งเลยไหม ดักคนละฝั่งเลย
เออได้ได้เหมือนเล่นเกมผี
พอมาพวกเรากระโดดตีกระโดดตียิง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 เลยนะ
ตกใจหมด มันมาแล้ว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 
มันมาแล้ว เอาเฮียกูตาย
อืมเอ้ากูตาย <laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs> อะไรวะ
อะ
เฮ้ยพวกเราจะตั้งชื่อคลิปนี้กันยังไงดีวะ
ไรมันทำไมสู้ไม่ได้วะ
<laughs> เฮ้ยไม่ไม่ไม่มันมันเก่งจังอ่ะ
อะ คนกากหันเล่นโซ
เฮ้ยกูรู้แล้วทำไมทำไมมันมีชุดเกราะเพชรทั้งทั้งชุดเกราะ
อ่ะ
ยศไอ้เหี้ย
หรือหรือ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นไปเล่นในนั้นแทนวะเมอร์เดอร์
<coughs> อะไร มาเด้อ
กูเป็น innocent เอ้ยเฮียกูเจอ sheriff
เอ้าอะไรอ่ะ นี่คืออะไรเล่นไง
murder ไงก็ก็มึงระวังคนที่เป็นฆาตกรไงแกเคยเล่น murder ไม่ใช่เหรอ
เคยเคยเคยอยู่ โอเคโอเคจำได้แล้วจำได้แล้ว
นั่นแหละก็แบบนั้น
โอเคโอเค
เอออย่าลืมดิ
ฮัลโหลฮัลโหลอะไรนะ ฮัลโหลฮัลโหล
เพชรหายไปไหนหมดวะ อาโล เพชรมันหายไปไหนวะไอ้ที่ทองอ่ะ
ทำไมคนนี้มันอยู่นิ่งอ่ะเฮ้ยไอคนนี้เป็นฆาตกรฆาตกรปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังนะไอ้คนที่มันชอบตามนั่นแหละ
เสียวเว้ยเสียวเว้ย เกือบตกไอ้เหี้ยเกือบตกตาย
ระวังนะ ระวังนะฆาตกรสามารถปาดาบได้ด้วย
ใช่เหรอ
เออปาดาบได้
ดีแล้ว
เดินมึงระวังหน่อย เฮ้ยมันเดินอยู่ใกล้ๆกูไอ้เหี้ยมันยิงกูมาแล้วเออ
ใช่เหรอ เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อ๋อไปแล้วไปแล้วหลุดหลุดหลุดวงโคจรแล้ว
ไอ้เหี้ยเสียวชิบหายเลย ไอ้สัตว์มึงอยากมึงอยากเป็น murder มึงเป็น
หลุดวงโคจรแล้ว
murder ปะนี่ เสียวกันนี่
เป็นอะไรอ่ะนี่กูยังเสียวเลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ๋อ
ชิบเป่งเอ้ย
ไอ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 ตรงข้างล่างนี่มึงไม่ต้องกลัวตกอ่ะมันมีกำแพงล่องหนอยู่
อาโลอาโลเพื่อน
ฮัลโหล
เหี้ยเสียวชิบหาย
เอาตาย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
เอาตาย
อ๋อแล้วมันแล้วมันยิงมึงทำไมอ่ะ
เอาฆาตกรเข้ากูตาย เอ้า
อ๋อมันมันมีคนคนยิงด้วยเบอร์
จริงเหรอ เอ้าฆาตกรมันเป็นอะไรเอ้ย sheriff เป็นอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวกูหา
มึงตายแล้วเหรอมึงตายแล้วเหรอ
แต่ตายแล้วเนี่ย
กูอยากจะบอกกูเป็นฆาตกร
ตายแล้วเนี่ย เอาไอ้เหี้ย
ไม่ได้ฆ่ามึงนะแต่ว่าไม่ได้ฆ่ามึง
กลัวเลย อันนั้นกูน่าจะโดน sheriff ยิงตายอะกูว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มี
กูฆ่าได้เอ้า
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเห็นวิญญาณกูไหมฮัลโหล
อุ้ยแต่แต่ว่ากูฆ่าไปสามคิวเลยนะ
ไอ้นี่วิญญาณวิญญาณกูอยู่นี่วิญญาณเอาบทจบเกมแล้วไม่ใช่เหรอถ้ายิงตายเบอร์ murder มันมีคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่สองคนสองคนสองคนนี่เพื่อนกูนี่
อ๋อเหรอ
ตะวันตะวันเนี่ยตะวันน่าจะเป็นคนไทย
อ๋อ นี่นะเห็นเห็นวิญญาณไหม
นี่นี่เห็นนี่
วิญญาณวิญญาณ
ตอนนี้พวกเราก็สร้างดีแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำแบบว่าเคลียร์อะไรข้อมูลในดิสก่อนนะว่า
ตาย ใช่ใช่
ยังยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
ใช่มันยังไม่สมบูรณ์เลยเพราะ
อืม
<laughs> ยังมีนิดเดียวเองยังไม่จัดการเรื่อง
ยังยังกากเลย
ใช่ยังเป็นดิสกากา
เขาเรียกว่าไงยังยังตั้งชื่อแบบว่า ตั้งชื่อยังไม่ได้เลยแบบตั้งชื่อยังยังไม่ใช่นั่นอ่ะเออ
ใช่
เดี๋ยวผมค่อยใส่ลิงก์
ใช่ครับ
Discord คลิปหน้าหรือคลิป คลิปที่แบบว่าพอมันทำเสร็จแล้วนะ
ใช่
โอเคน่าจะใกล้เริ่มแล้วอีกห้าวิอีกห้าวิ
ภาพภาพดิส ภาพดิสยังเป็นภาพมีมเลย
มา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  ปึ๊บ
เอ้ยกูเป็น innocent
innocent innocent อันอันนี้จริงๆอันนี้กูกูเป็น innocent เหมือนกัน กูไว้ใจมึงได้ไหมนี่เหี้ย
ไม่ได้กูกูเป็น innocent เนี่ยเฮียกูยังแควกไอ้เฮีย
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ เอาดีๆ
เออ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูไว้ใจกูกูไว้ใจเพื่อนเว้ยกูไว้ใจเพื่อน
อะ
มึงอยู่ไหน เอ้ยเหี้ยเสียไม่ควักดาบไอ้สัตว์เอ้ย
เนี่ย
เอ้ยเหี้ย
สตีฟได้เป็นไหมเอ้ยเอ้ยสตีฟได้เป็นไหมวะ
เฮ้ย ไม่กูเห็นมันเป็นอะไรวะ
เอาเหรอ
เออ
เกมเกมเกมบั๊กเลย
เก็บดี หรือพวกกูโง่วะ เฮ้ยเอ๊ะกูเจอกูเจอทองแล้ว
เอ้ย กูกูกลัวมึงว่ะกูกลัวมึงเป็นว่ะเอ้ยแต่มันก็ไม่บีวันว่ะ
อันอันอันนี้กูไม่ได้เป็นจริงๆอันนี้กูไม่ได้เป็นจริงๆ
ใช่เหรอ
เอ
ใช่เหรอวะ
อเชื่อกูดิว่าโอ้กูเสียวไอ้ไอ้อเล็กนี่ฆ่ากูเว้ยแต่อเล็กไม่มันไม่ฆ่ากูเว้ยมันอยู่กูคนเดียวกูกูไว้ใจไอ้เหี้ยนี่ได้แล้ว
จริงเหรอ
กูไว้ใจไอ้เหี้ยนี่ได้แน่นอนอเล็กอะมันลงไปแล้วโอเค
จริง
เฮ้ยมีมีที่แอบเว้ยกูมีที่แอบ
จริงเหรอ
เออกูมีที่แอบโคตรเนียนแต่ว่าอาจจะมีคนขึ้นมาเห็นกูอะ
ว้าว
ไอ้ทองนี่มันเอาเอาไว้ไอ้นั่นแล้วอะไรวะทำอะไรวะ เฮ้ยทองไว้ทำอะไรวะเพื่อน
อะ
ทองไง
ทองให้เก็บไปครบสิบแล้วมึงก็จะได้
อ๋อธนูจำได้แล้วจำได้แล้วอูจำได้แล้ว
ธนู
เฮ้ยอะไรอ่ะขึ้นแล้ว โบ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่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  พ่อมึง โอ้กูว่ามันมันเป็นมึงรู้ไหมที่กูได้เมื่อกี้คืออะไร
อะไรวะ
เข็มทิศชี้ฆาตกร
อะไรสวย
ปิดคลิปดีกว่าไหมปิดคลิปปิดคลิป
ๆคลิปเลยเหรอ
เออ ว่าเราก็เล่นสกายสกายวอลโง่ไปสามตาแล้วก็ ไอ้นี้สองสองตากูกูกูก็ข้ามไม่ได้นะค่อยมาล้างแค้นตาคลิปหน้ากันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ <laughs> ก็
นะ ตาย
ถือว่าเล่นสกายบล็อกสกายวอลก็โง่หน่อยนะ
ด่าไปกันเยอะเลย เออก็เล่นสนุกขำๆแล้วนะก็ไม่จริงจังอะไรมาก
สนุกกับเขาใช่ใช่เลยนะเออ
เออ อาจจะมีคำหยาบไปเรื่อยๆก็ขออภัยนะ
ก็ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ